หากคุณกำลังจะหาการ์ดเก่าๆเพื่อไปแข่ง Retro Fight เนี่ย หรือว่าจะเป็นการ์ด promo ที่หาได้ยากในสมัยก่อนนะครับ นี่คือคำตอบของคุณครับ ก่อนอื่นเข้า intro ก่อน อ่ะครับผม วันนี้เราอยู่กับช่วง ก็รอบนี้ครับผมได้ผู้สนับสนุนสุดใจดีอย่าง Kiss and Kiss นะครับ ส่งมาให้ผมเปิดถึง 4 กล่องเลยด้วยกัน นี่ ก็เลยคิดว่าอ่ะเอามาลงช่วงนี้แล้วกันนะครับ กับคุณเกลือแล้วอย่างจะได้รู้ว่า วันเนี้ยเราจะสุ่มได้อะไรหลังกล่องมา เพราะว่าเราจะไม่ทำการรีวิวนะครับ เพราะว่าในของพวกเนี้ยเราได้ทำการรีวิวไปหมดทุกกล่องแล้วนะครับ อาจจะมีบัดดี้ไฟท์กล่องนี้ที่ยังไม่ได้รีวิวเนาะถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมอ่ะเริ่มจากอะไรดี เราเริ่มจากบัดดี้ไฟท์ก่อนแล้วกันเนาะใช่ก่อนอื่นเลยนะครับผมบอกว่าคลิปนี้มีกิจกรรมสุดพิเศษด้วย นั่นคือการลุ้นบัตร Invasion Cup นะครับ ก่อนอื่นเริ่มกันที่ บัดดี้ไฟท์ เลย มีอยู่ 2 กล่องนะครับ แถม 1 ใบไม่ให้สะสมถึง 6 แบบด้วยกัน อันนี้แอบน้อยใจนิดนึงคือ อาจจะมีของสุ่มมาให้เป็นแบบว่าเป็น flag อย่างเดียวนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับอันที่ 1 เล็กน้อย ซึ่งอันนั้นนะมันจะมีแบบของสุ่มมาเยอะแล้วก็ OP กว่ามากอ่ะแต่ไม่เป็นไรเผื่อใครอยากจะได้ธงนะครับ ซึ่งธงอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนว่ามันไม่เคยออกมาที่ไหนเลยหรือเปล่า หรือมันออกมาเป็นที่นี่ที่แรกหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะอ้าวเปิดแล้วก็ได้ดูอย่างนี้เลยเหรออ่ะไปเลยครับผมได้ธงของ Dragon Swine นะครับ นี่ ให้มาแค่ใบเดียวนะครับให้มาแค่1ใบ แล้วก็ของข้างในนี้ก็จะเป็นนี่ธงส่วนของข้างในนะครับ ก็จะเป็นXSS 04 ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยเขาจะเราก็จะรู้อยู่แล้วมันคือชุดอะไรเนาะของข้างในก็จะคือเหมือนเป๊ะ แม้กระทั่งถ้าเกิดว่ากล่องไหนที่มันเป็น promo เนี่ย ก็คือก็บอกว่ากล่องไหนที่มันแถม promo เนี่ยก็คือก็จะได้เหมือนกับ promo ที่มันแถมในนั้นเลยว่ามีชุดอะไรบ้างแต่เดี๋ยวไม่เชื่อกันเปิดให้ดู เรียกว่าเหมือนนะครับ อันนี้ยืนยันได้เพราะว่าเราเคยรีวิวกล่องนี้ไปแล้วนะครับ นี่ เรียกว่าเหมือนเป๊ะเลย นี่อ่ะแต่ว่าเนี่ยเหมือนกระทั่งอันนี้ แต่ว่าปกติตามจริงคือกล่องนี้มันไม่มี promo นะครับ เราก็เลยจะไม่เห็น promo เนาะอ่ะอันนี้คือกล่องแรกครับผม ต่อไปกล่องที่2อันนี้จะได้ flag อะไร ถ้าเกิดว่าได้เป็นดราก้อนซอยเหมือนกันเนี่ย <laughs> มันจะเกลือนะครับเมื่อกี้เปิดไปแล้ว รอบนี้เปิดอย่างนี้รับรองไม่เห็นการ์ดข้างหลัง ชัวร์ปึ๊บอ๋อเดี๋ยวนะเหมือนมันจะแถมสนามไหมอ๋อไม่มีสนามนะทุกคนอ่ะเปิดนะครับผม โอ้ได้เป็นกาโอนะครับผม Dragon World เป็น กาโอบัสแล้วก็เป็นจิบิแพนด้านะครับทุกคน ตอนดึงออกเนี่ย ถ้าเกิดทางที่ดีคือ อย่าดึงแบบผมเลยดึงไอ้ข้างหลังเนี่ยออกไปเลยดีกว่าดึงกับผมเดี๋ยวการ์ดมันจะงอนะครับทุกคน อันนี้ของข้างในนะครับผมกล่องนี้เราไม่เคยรีวิวกัน แกะให้ดูสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่เจาะลึกอะไรมากเพราะว่าคลิปนี้เราจะ จุดประสงค์คือดูข้างหลังกล่องอย่างเดียวเลย ก็จะเป็น Ancient World ของ SS03 นะครับผมแล้วก็มีเป็น Generic เนาะซึ่งเหมือนกันในกล่องนั้นเลยแหละแบบเป๊ะเลย ประมาณนี้นะครับ บัดดี้ไฟอาจจะยัง ไม่มีอะไรแบบตื่นเต้นมากนะครับผมก็คือได้ธงมาสองนี้เป็น flag ของคิวยะกับกาโอนี่2ใบ มันจะยังแบบไม่ตื่นเต้นมากนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นกับอันนี้มากกว่านะเพราะว่าหนึ่งเลย นี่ ผมสามารถ เอาไปจัดกาโมได้นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ซื้อเอาไว้เยอะก็อาจจะเอาไปเล่นจัดกาโมได้ซึ่งมันดีมากเลยที่เขาส่ง ดันแบบบังเอิญส่งอันที่แบบว่าผมไม่มีพอดีมานะครับแล้วก็มีนี้เลย Deleter นะครับหลายๆคนอาจจะหากันเขาเรียกว่าเป็น meta ในระดับของการแข่ง Retro Fight รูปแบบการแข่งน้องใหม่ของไทยแวนการ์ดเรานะครับใครกำลังหา Deleter อยู่ก็ ซื้อเซตนี้ไปเรียกว่าคุ้มแน่นอนแล้วก็ มีการ์ดสุ่มให้3แบบสามารถเอาไปใส่ใน format ที่เรียกว่ามี G-Zone ได้คือ format ปกติแหละแล้วก็ไปแข่ง Retro Fight ได้ด้วยเรียกว่าคุ้ม2ต่อ เริ่มมาไหนก่อนดี ให้ดูการ์ดก่อนแล้วกันเหมือนกันนะข้างหลังนี่ จะมีประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นกันชัดไหมนะเพราะว่ารูปมันค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวที่น่าสนใจเลยนะ ถ้าเกิดตามที่เคยจำได้ตอนสุ่มคอลเลกชันน่ะไอ ที่มันเป็น GFC อันเนี้ย ไอ2ใบเนี้ยแหละคือใบที่ออกยากนะครับออกยากมากเลย1บล็อก ซึ่งในนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูใครเคยแบบดูคลิปคุณเกลือเมื่อนานมาแล้วก็จะเห็นแล้วล่ะผมก็มีสุ่มไอ้กล่องนี้เหมือนกัน แต่ว่า จำไม่ได้ว่ามันเกลือขนาดไหนนะครับวันนั้น เดี๋ยวดูนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดได้ไดไคเซอร์เนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับผม เพราะมีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เก่งนะครับเก่งมาก ไดไคเซอร์ไลออน ขอให้ได้แล้วกัน เฮ้แกะไม่ออก จะรู้เลยนะ3ใบ เปิดแบบตื่นเต้นนะใบแรกฟึบ อ้าวโห เจ็ดข้าวสมุดนะครับ อันนี้ตอนนั้นไม่ค่อยออกยากเท่าไหร่นะครับใบนี้ โอ้ยแกะยากเหลือเกินแกะงี้แล้วกันนะขออนุญาตนะครับทุกคน ใบแรก ใบที่2ครับ Triple R เป็น Triple R ขออนุบาลนะครับใบสุดท้ายนะเป็นอะไร โอ้โหเป็น Triple R มันเป็น GR ทีทุกคนโอ้โห3ใบนะครับ ค่อนข้างเกลือนะครับ โอเค อันต่อไป ผมยังเชื่อมั่นว่าผมจะต้องได้ GR เว้ย เนี่ยไอ้พวกข้างบนเนี่ยเห็นปะมันคือ GR ทั้งหมดเลย ต้องได้แล้วล่ะ GR จริง อ้าว โอ้โปะ ผมลืมอ่ะ ลืมว่าต้องแกะข้างหลังก่อนแม่งไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยมันอาจจะมี GR Double GR หรือเปล่า ได้แปซิฟิก้า เงือกเก็บไว้นะครับเดี๋ยว เงือกมันจะมีชุดพิเศษมานะครับเขาเรียกว่าส่งท้ายชุดส่งท้ายของภาค G เฮ้ยไดบาซูก้ามามันอาจจะเป็น ไดไคเซอร์ไลออนก็ได้โอ้โหคิดในแง่ดีสุดๆนะครับเข้าตัวเอง มา เฮ้ยเนี่ยมันอาจจะใช่ก็ได้นะเว้ย เร็วๆเลยแล้วกัน เฮ้ย GR W Kaiser Warning นะครับผม ไม่เป็นไรโอเคครับผมพอจะสรุปได้แล้วว่า มันไม่ได้จำเป็นนะครับว่ามันจะต้องได้ GR 1ใบหรือบางทีเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมและเนี้ยผมได้ GR มา2ใบนะผมไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหนไม่รู้คนอื่นเขาได้ GR 2ใบหรือเปล่าถ้าเกิดว่า ใครเปิดได้ GR 2ใบเนี่ยสามารถบอกให้ผมได้นะครับหรือว่าส่วนใหญ่เปิดไม่ได้กันนะผมก็จะรู้ว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่เปิดไม่ได้แสดงว่าผมคลิปเนี้ยผมไม่เกลือเว้ย ได้ GR มา2ใบนะครับแต่ว่าถามว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้เลยนะครับผม เพราะว่า ไม่มี main deck ผมอยู่ในนี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนี้ หาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะครับทั่วประเทศเลยกลางเดือนตุลาซึ่งหมายความว่าคลิปนี้ลงอ่ะของมันจะวางขายแล้วนะครับก็ลองไปแวะเวียนวนเวียนแถวเซเว่นใกล้บ้านท่านดูคลิปผมเสร็จก็ไปแวะเวียนได้เลยนะครับเผื่ออาจจะมีลงแล้ว แล้วก็จะบอกว่าไอ้การหน้าไอ้หน้ากล่องเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ยสักหน่อย ไอเนี่ยมันมีสุ่ม ข้างหลังอีกขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงแล้วกันนะ จะจบคลิปแล้ว ดูสิข้างหลังมันจะได้อะไร เผื่อจะได้ GR โอ้โห ได้ GR จริงอะ จอมเวทแห่งคลื่นคลั่งอเล็กซานดรอสนะครับอันนี้ผมได้เต็มบ้านแล้วอันเนี้ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้พูดไปต้นคลิปนะครับผม กิจกรรม ฝากนะครับ Invasion Cup 2020 นะครับเรียกว่าเป็นบัตรเชิญแล้วกันเนาะมีทั้งหมด 4 รางวัลด้วยกันนะครับ ก็คือเหมือนตอน Buddyfight เลยก็คือเข้าไปทำแบบสอบถามเนี่ย ที่อยู่ใต้ description นะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างก็ลองกดเข้าไปดู แล้วก็ ทำอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวประกาศทางหน้าเพจของไทยแวนการ์ดนะครับผมมี 4 รางวัลเท่านั้นก็คือคล้ายๆของบัดดี้เลยที่เคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ฝากเข้าไปทำกันด้วยเยอะๆนะครับผมมีตั้ง 4 รางวัลแน่โอกาสลุ้นเยอะมากอ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมสรุปไม่ได้ว่าผมเกลือหรือเปล่านะเพราะว่าดันมีกล่องหนึ่งไม่ได้ GR เลยกล่องหนึ่งได้ GR 2 ใบนะครับใครได้อะไรก็ลองเม้นบอกแล้วกันเนาะจะได้ ดูกันว่าคลิปเนี่ยเกลือหรือไม่เกลืออ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย